ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมาเป็นสักขีพยานในวันนี้ วันที่เต็มไปด้วยความรักและความยินดี การที่มารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสมรสของเจ้าบ่าวจีโนไซด์และเจ้าสาวเรลลี่ จีโนไซด์คะ จะรับเรลลี่เป็นภรรยาหรือไม่
รับครับ
และเรลลี่คะ จะรับจีโนไซด์เป็นสามีหรือไม่
รับค่ะ
ครับผม
ถือว่าการต่อได้นะครับที่รักไม่กดอันตีนะ บอกก่อนนะผมไม่กดอันตีหนึ่งรอบแล้วนะครับ ผมรอบแล้วนะ
เจ้าบ่าวเตือนนะ
เสียงเสียงไม่เสียงเลยอะ
เจ้าบ่าว
เสียงไม่เสียงจะพูด
เจ้าสาวปล่อยหมัดเข้ามาแล้วครับโอ้โหปล่อยนี่โอ้จับเข้าไปแล้วครับ
เรียบร้อย
จะถามต่อเออที่รักที่รัก
โอ้ยโดนนวดแล้ว
อย่างเงี้ยที่รัก
โอ้โหโอ้โหไม่ไม่พลาดดีกว่าอาย
เอาเลยวีเอาฝึกว่า
จังหวะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เจ้าสาวต่อยเจ้าสาวต่อยแล้ว
ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าสาวแตกไหมครับ เจ้าสาวแตกไหมครับ
หมายถึงว่าเบ้าตาแตกไหมเบ้าตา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 
อ๋อ
เอาขี้เท่าป้ายตาเลยครับเจ้าบ่าว
ขนาดเลยเหรอ
โอ้โห
ทีวีมาแล้วอันตีมาแล้ว
หัวจริงใจมากพี่หนึ่งหัวจริงใจที่สุดในชีวิตกูเลยเนี่ยเหี้ยโอ้ยเอ้ย
ไอเต้ยมึงตาย
ไม่ถึงว่า
เจ้าบ่าวเล่นหนักมาก
โอ้ยไม่ตาย
ไม่กดอันตี้
โอ้เจ้าบ่าวโอ้โหเจ้าบ่าวทำหนักโอ้โหเจ้าสาวไม่ทันตั้งตัวครับโอ้โหเจ้าสาวจะแตกแล้ว เจ้าสาวจะแตก
อะไรนะอะไร
มาไม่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 แกไม่ไม่ไม่เสื้อเสื้อจะขาดแล้วเสื้อต่อยกันเกินไปแล้วเสื้อจะขาดแล้ว
อ๋ออ๋อแล้วไปแล้วไป
เฮ้ย
ในใน
เอาเธอนี่มัน
ไม่
นี่มันคือแสดงวิธีการแสดงความจริงใจไงโธ่แค่นี้ก็ไม่รู้ นี่แหละคือวิธีการแสดงความจริงใจ การที่เราสู้กันแบบสุดกำลังยังไงล่ะ
จริงจังจริงจัง
รอนะพี่
อ๋อเล่นหนักมาก
ผมขอกินข้าวรอนะ
หนักมากครับอื้อหือเล่นหนักมากอือหือโอ้โหของหนักทั้งนั้นอ่ะ
อะไรหนัก
ของหนัก
เล่นตอนเจ้าสาวหมดแรงเจ้าสาวหมดแรงเจ้าบ่าวใส่สุดเจ้าบ่าวใส่สุดโอ้โหเจ้านี้ใส่สุดครับ
เฮ้ยเฮียแต่เราไม่ได้เลยนะเธอ
อะไร
ว่าใจเย็นๆสิ
โอ้ยเรียบร้อยลงมา
เฮียรู้ดี
กดยัง
โอ้โหเจ้าบ่าวใส่ท่า featuring นะครับผม
เฮ้ยอะไรวะนะเชื่ออะไรกันนะ
คนบ้าก็ต้องโดนเนี่ยคนบ้าก็ต้องโดนสักทีแล้วโดนตบอ่ะ
เอ้า
เอาสกอร์กลับมาได้ไหมเราไม่ได้จะสวนหมัดเอาไปได้หนึ่ง
เจ้าสาวจะเล่นเจ้าบ่าวแต่เจ้าบ่าวแตกแล้วครับผมโอ้โหแตกแตกแล้วครับผม
ใครกินเธอบ่อยเนี่ยน้ำแตงแตก
เฮ้ยหลบก็แยบ
อย่าคิดเยอะ
สามทีแล้วนะครับนี่ไงตายเลือดไปก่อน
เอามา
เฉียดไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพรรี่นะแพรรี่นะบอกกันแพรรี่นะบอกบอกแล้วบอกแล้วนะบอกบอกก่อนแล้วนะแพรรี่นะบอกก่อนแล้ว
นี่คือต่อยแบบความรักครับต่อยแต่ละหมัดคือความรักความห่วงใย
บอกแล้วนะแพรรี่นะบอกแล้วนะเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะอย่ากดอย่ากดมั่วซั่วอย่ากดมั่วซั่ว
ยอดของเจ้าสาวนะครับผมใกล้ถึงจุดสุดยอดแต่เจ้าสาวก็ไม่ยอมครับเจ้าสาวยังลำลำต่อไปนะครับผมลำไม่ให้
บ๊ายบายครับเธอ
นี่ไงแล้วก็เจ้าเจ้าบ่าวก็เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยเจ้าบ่าวแตกออก
อ๋อ
เธอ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 เห็นบาทหลวงคนนั้นไหมอ่ะเราเห็นเขาจ้องมาที่เรามานานแล้วอ่ะ
ไหนคนนั้นเหรอ
ใช่คนนั้นแหละเธอจัดการให้หน่อยสิ
ได้เลยเธอเดี๋ยวเราจัดการให้เฮ้ยมองเชี่ยเลยแฟนกูวะไอ้สัตว์งัดกับกูหน่อยดีกว่าไหมเฮียไม่กว่าแล้วนะเว้ยสัตว์
เฮ้ยสู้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 
เออเออเออ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบงานวิวาห์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม